สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะ อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับ มาดูพระรายการแรกเลยครับ พระรายการแรก อ่า เนี่ยชุดแรกนำเสนอพระแพ็คคู่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ พระแพ็คคู่ อันนี้พระสมเด็จแพ็คคู่นะ นี่เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่นาคมั้ง เนี่ยแปลกมาก เนื้อจัดจ้านมาก เราดูนะฮะ สององค์นี้ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมัน ส่วนมากพบเจอน้อยครับ ที่จะสมบูรณ์ ส่วนใหญ่ก็จะหักมากครับ นี่ฮะ นี่ครับ สวยเดิมๆเลยครับ แพ็คคู่ คู่นี้เอา สี่ร้อย บาทนะครับ นี่ฮะ สี่ร้อย ครับ รายการที่ ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองมาครับ นี่ รายการที่สอง อันนี้พระพิมพ์คล้ายๆอะไรนะครับ สามชั้นกับห้าชั้นนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จอย่างเงี้ย นี่ฮะ ก็ดูง่ายสบายตาครับ นี่ แพ็คคู่เลยนะครับ รายการที่สองนะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ ผมว่าเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับ นี่ แพ็คคู่ครับ เอา เอา สี่ร้อย บาทนะครับ แพ็คคู่นะครับ สี่ร้อย บาท รายการที่ ที่สอง ต่อไปรายการที่สาม อันนี้แพ็คคู่เหมือนกัน นี่ครับ แพ็คคู่ เป็นพระศิวลีหลวงพ่อแพรกับเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรปีหนึ่งสอง ดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ หลวงพ่อแพรปีหนึ่งสอง คมชัดสวยเดิมๆนี่ นี่เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะฮะ พระศิวลีหลวงพ่อแพรครับ ข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อแพรนะครับ พระศิวลีเลี่ยมเดิมจากวัดเลย นี่นะครับ แล้วดูด้านหลัง นี่ครับ ปีสองพันร้อยสิบสอง คมชัดลึก สวยเดิมๆ พระอาจจะ นี่ฮะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ดู นี่ฮะ พระคมชัดลึกดี สี่ร้อย ครับ รายการที่สามนะ สี่ร้อย ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่นี่เป็นนี่ครับ อันนี้เป็น อ่า สมเด็จไม่ทราบที่นะ พระแท้ครับ แต่เราไม่ทราบที่ว่าเป็นสำนักไหนที่ไหน องค์ที่หนึ่งนี่เป็นเนื้อคล้ายออกผงใบลานนะครับ เก่าๆเลย องค์ที่สองนี่เป็นพระนี่ฮะ เนื้อผงสวยเดิมๆเลยฮะ นี่ครับ พระน่าจะมีอายุครับผม นี่เห็นไหม ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วดูด้านหลังธรรมชาติมากเห็นไหม คู่นี้เอาสี่ร้อยครับผม สี่ร้อยนะครับ คู่นี้รายการที่สี่นี่ครับ สี่ร้อยพระลึกลับนะครับผม สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านี่ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกนะฮะ นี่ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ครับ แพ็คคู่ครับ นี่ฮะ สวยไหม คลาสสิก พระ นี่ฮะ ธรรมชาติดีครับ นี่ เห็นไหม แพ็คคู่ ดูด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังเขา นี่นะครับ เนี่ยเนื้อหาเขาแบบปึ๊กปักมาก นี่ครับแพ็คคู่ สี่ร้อยบาทครับแพ็คคู่นะครับโอ้โหสุดคุ้มครับสี่ร้อยนะฮะ นี่ฮะรายการที่ห้า มาครับรายการที่หกนะฮะ รายการที่หกเป็น สมเด็จนะครับสามสมเด็จสามสามชั้นนะครับนี่ฮะ นี่คือสมเด็จสามชั้น พิมพ์ใหญ่นะครับดูเนื้อหาดู นี่ฮะพิมพ์นะครับแล้วดูองค์นี้ โอ้โหผ้าองค์นี้สวยนะครับนี่ แต่ว่า แขนมีร่องรอยกระท้อนิดนึง นี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่เห็นไหม พลิกดูด้านหลัง นี่ดูมวลสารเขา ธรรมชาติมากแล้วดูนะครับ นี่ครับ แพ็คคู่ครับแพ็คคู่สี่ร้อยครับผม สี่ร้อยบาทครับรายการที่หกนะครับแพ็คคู่สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันครับนี่ฮะ พระสมเด็จรายการที่เจ็ดนะครับดูนะฮะอันนี้เนื้อหาแบบตุ๊บตับเลย ดูนะครับ เห็นไหม โอ้สุดยอดแล้วองค์นี้นะครับพิมพ์ พิมพ์คลาสสิกดีนะฮะนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะเอาอันนี้เอาสี่ร้อยแล้วกันครับ ดูด้านหลัง โอ้ด้านหลังสวยนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โหดูนะฮะนี่ครับ สี่ร้อยบาทโอ้สุดยอดครับรายการที่ที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะสุดคุ้มเลยครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปด นี่ครับ หลวงพ่อเงินครับนี่เห็นไหม สวยเดิมๆนะพิมพ์นิยม กับพิมพ์ขี้ตานะฮะนี่ฮะเอาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยรายการที่แปดนะครับ ดูเนื้อหาเขา ดูพิมพ์นะครับ เราดูนะฮะนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยครับแพ็คคู่ นี่ครับแล้วพลิกมาป๊าบนี่ฮะ ดูนะครับด้านหลัง แล้วก็ดูด้านหลังองค์นี้ ผมว่าพายเงี้ยสวยคลาสสิกดีนะ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ คู่นี้เอาสี่ร้อยครับรายการที่แปดนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้า นี่ครับรายการที่เก้า นี่ก็คือหลวงพ่อเงินนะพิมพ์นิยมเหมือนกันครับดูนะฮะแต่สวยคนละแบบคลาสสิก อีกคนละแบบครับนี่เห็นไหม นี่ฮะแพ็คคู่ รายการที่เก้านะครับนี่ครับ โอ้โหคลาสสิกมากดูฮะเอาสี่ร้อยครับรายการที่เก้านะครับผม นี่ฮะสี่ร้อยใต้ฐานนะครับนี่ นะฮะสี่ร้อยบาทครับ สุดๆแล้วนะครับผม คลาสสิกมากสี่ร้อยครับ ต่อไปรายการที่ ที่สิบครับ มาจัดไปครับ นี่ฮะ พระลีลากับพระล่วงนะครับ หล่อโบราณกัน นี่ฮะหล่อโบราณสวยคลาสสิก แล้วดูนะฮะเนื้อทองเหลืองเก่าๆดูนะครับโอ้โหพระ แบบนี้ดูนะครับพลิกปั๊บนี่ฮะ ด้านหลังเขาเนี่ยโอ้โหผ้าดูง่ายจริง นี่ครับเราดูนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยร่องรอยการหล่อเราปั๊ม ขอบข้างเตาตัดนี่ฮะชัดเจน อันนี้ไม่ทราบที่นะคู่นี้ฮะ คู่นี้ดูนะครับนี่ครับ นี่ฮะเก่าคลาสสิก มาดูนะครับคลาสสิกจริงๆดู เอา อ่ะคู่นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบเอา จัดไปครับผมรายการที่ สิบครับผม ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด น้อยครับที่จะมีแพ็คคู่นี้นะครับผม นี่ฮะเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับ รายการที่สิบเอ็ดเอานี่ฮะแพ็คคู่คู่นี้นะฮะ คู่นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับสี่ร้อยนะ นี่ครับเก็บได้เก็บเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะ พระคลาสสิกดี นี่ครับโอ้โหนานจะเจอแบบนี้ทีครับ นี่ฮะ ช่วงโปรเลยครับ สวยเดิมๆลึกๆคมๆเนี่ย สี่ร้อยบาทคู่นี้ฮะจัดไปครับ ใครไวใครได้เลยนะครับผม ต่อไปรายการที่ รายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเอานี่ฮะ คู่นี้ครับเป็นท่ากระดานนะครับเป็นท่ากระดานซึ่ง พระ เนื้อหาแบบสวยมากๆและจัดจ้านมากๆครับนี่ฮะแล้วพระคุณแผนนะครับนี่ฮะเขาเรียกอะไร บล็อกสิบ สิบเอกสิบโทอะไรนะครับนี่ฮะ คุณแผนบ้านกลางนะแล้วก็ท่ากระดานเนื้อไขมันๆนี่ครับดูนะฮะอบล้อมไปด้วยไขแล้วความเก่า นี่นะครับแล้วพลิกด้านหลังปั๊บเห็นไหม เลี่ยมวินเทจเลี่ยมเก่าเลยแล้วนี่คุณแผนบ้านกลางนะครับนี่ฮะพิมพ์ตัดออกไป ภายตัดนะครับคู่นี้สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสอง นะครับต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนี่เป็นนี่ฮะ อันนี้พระ อีกองค์ไม่ทราบที่อีกองค์เป็นสมเด็จนะ สมเด็จมีมวลสารเป็นก้อนเลยนะ นี่ฮะมวลมวลสารของ เรียกว่ามวลสารก้อนขาวๆนะครับรวมๆแล้วอีกองค์เป็นเนื้อผง คุกลักนะครับนี่ฮะเป็นหนุ หนุมานแบกแบกแท่นแบกฐานอะไรนะ นี่ครับแล้ว พลิกมาด้านหลังนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นร่องรอยปืดปืดกระดานนะฮะ แล้วก็นี่ครับเป็น ยันใบพัดนะครับ คู่นี้นะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะ สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสามครับต่อไปรายการที่สิบสี่ คู่สุดท้ายแล้วครับรายการที่สิบสี่นะครับคู่สุดท้ายแล้ว เอา พระลึกลับดีกว่าครับ นี่ฮะ คู่สุดท้ายแล้ว เป็น <coughs> นี่ครับเป็นพระปิลันกับคุณแผนนะครับ คุณแผน นี่ฮะคุณแผนหลวงปู่ทิมเนื้อเนื้อเขียวนะครับเขียวก้านมะลินี่ครับ แล้วนี่ครับเป็นพระปิลันสภาพใช้ครับ นี่ฮะพระสภาพใช้มา ปิลันสภาพใช้นะครับเราดูพลิกดูนะครับ ป้าบนี่ฮะเห็นไหม ดูนะครับเราดู นี่ครับพระเขียวก้านมะลินี่ฮะหลวงปู่ทิมทาบอลทอง แล้วสวยคลาสสิกจริงๆนี่ฮะพระอยู่ในกรอบเลย อันนี้ครับ รายการที่สิบสี่ สี่ร้อยบาทครับรายการที่สี่ชุดสุดท้ายสี่ร้อยบาทแล้วครับต่อไป องค์เดียวแล้วนะครับองค์เดียวมาครับรายการที่ สิบห้าอันนี้เป็นพระชัยนะพระชัยอยุธยาอันนี้ไม่มีดินครับโอ้โห นี่ฮะเขาแคะดินออกหมดเลยจะเห็นร่องรอยนี่ฮะร่องรอยดินอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับเป็นพระชัยเนื้อหาเก่ามากของอยุธยานะครับ นี่ครับ เนี่ยสวยจริงๆนะครับ แล้วพระอย่างเงี้ยลองเทียบพิมพ์ ลอง search หาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับนี่ฮะเป็นพระชัยอยุธยาจริง นี่ฮะหล่อโบราณเนื้อหาเก่าเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทพระชัยอยุธยานะครับแปดร้อย ต่อไปเป็นพระ พระกิ่งฮะพระกิ่ง อันนี้กิ่งไม่ทราบที่นี่ครับ กิ่งเนื้อหาปึ๊กปักเลยกิ่งอย่างเงี้ยเหมือนกิ่ง คล้ายๆกิ่งวัดประสาทนะครับ แต่เนื้อหาปึ๊กจริงๆดูนะครับเห็นไหม กิ่งเก่านี้อุดกิ่งสวยงามแล้วก็เนื้อหาปึ๊กปักเลยเอาสี่ร้อยครับเอา นี่ฮะกิ่งเก่าๆสี่ร้อยบาทดูนะครับ โอ้เนื้อปึ๊กมากเลยดู เนี่ย นี่ครับสี่ร้อยบาทรายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับผม สิบเจ็ดนี่ก็เป็นกิ่งฮะเขาเรียกกิ่งบาเกงนะฮะ บาเกงวัดสุทัศน์เนื้อหาค่อนข้างปึ๊กปักเลย นี่ครับองค์นี้ผมขออนุญาตเปิดที่เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่ฮะกิ่งบาเกง นี่ครับ โอ้โหพระสวยงามครับ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบแปดนี่ก็เป็นพระกิ่งหน้าใหญ่ นี่ฮะดูผิวหิ่งๆเลยผิวบ้านๆเลยนะฮะ นี่ครับเห็นไหม ผ้าแบบเนี้ย นี่ครับ คือเป็นพระ ดูง่ายๆครับนี่ครับพี่ พี่ พี่ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ฮะพระดูง่ายจริง ดูความคลาสสิกดูเนื้อหาดูโลหะนะครับนี่ฮะ นี่ครับสวยงามมากแล้วดูใต้ฐานเนี่ย เอาสี่ร้อยห้าสิบครับกิ่งเก่าๆนี้จัดไปครับรายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้า นี่เป็นสมเด็จหลวงปู่ภู หูติ่งนะครับนี่ฮะหูติ่ง เป็นพระนี่นี่มวลสารหนึ่งก้อนนะครับมวลสารก้านธูปนะฮะนี่เห็นไหม เป็นพระค่อนข้างที่จะกดตื้นครับนี่ครับ เราดูนะครับเนื้อหาปึ๊กปักมาก นี่ฮะ โอ้สวยจริงๆครับ หลวงปู่ภูวัดอินนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะดู ชัดนะครับนี่ เนี่ยตรงเนี้ยคล้ายก้านธูปเลยดำๆมวลสารเขาจัดจ้านมากเอาสี่ร้อยครับปู่ภูวัดอินนี่ฮะเจ็ดชั้นหูติ่ง สวยเดิมๆเลย นี่นะครับ สี่ร้อยบาทรายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบ นี่ฮะ อันนี้คือ หลวงปู่ทวดไม่ทราบไม่ทราบวัดจริงๆนะ นี่ฮะ ดู มวลสารนะครับนี่ นี่ฮะเอาสามร้อยแล้วกันครับหลวงปู่ทวดไม่ทราบที่ น่าจะเป็นวัดเมืองยะลาหรือเปล่าครับนี่ครับ วัดเมืองยะลานะครับ ไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าพี่ๆซีลองพิจารณาดูนะครับ นี่ฮะสวยจริงๆเอาสามร้อยครับหลวงปู่ทวดสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจอบเล็กหลวงพ่อเงินสภาพล้างมานะครับนี่ฮะเอาสี่ร้อยแล้วกันครับสภาพล้างนะ ยังเห็นนี่ฮะเขาเรียกว่าเม็ด เม็ดขี้เบ้าเม็ดแร่เม็ดอะไร ฟังโยมฮะนี่ฮะเนื้อเกิน ตุ่มแตกตุ่มอะไรเนื้อเขาเรียกเนื้อธรรมชาติมากแล้วดูหูปิงนะครับนี่ฮะเก่าจริง นี่ฮะสี่ร้อยครับจอบเล็กลงเงินแข้งตรงครับ สี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนี่เป็นเหรียญ นี่เหรียญนี่ครับนี่ฮะวัดหนองกรวดจังหวัดตากครับ ใครอยู่ที่ตลาดนะครับนี่ฮะเหรียญแท้ๆดูง่ายครับปีลึกด้วยนะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆท่าน ดูนะครับจมูกปี๊ดเลยดูนะฮะเห็นไหม โอ้สวยงามมากครับนี่ฮะใครอยู่จังหวัดตราดนะครับไม่ควรพลาดนะครับเหรียญแบบนี้ สวยไกลทองเดิมๆงี้จัดไปสี่ร้อยบาทครับจังหวัดตราดนะครับสวยเดิมๆเลย ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสามอันนี้เป็นพระปกโพหลวงพ่อกึ่นเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อกวนนะครับไม่ใช่หลวงพ่อกึ่นนะครับโทษทีครับเป็นหลวงพ่อกวนจังหวัดระยองนะฮะ นี่ครับจังหวัดระยองเป็น พิมพ์ อ่าปกโพเกตทะลุซุ้มนะครับนี่เกตทะลุปื๊ดขึ้นมาเลยเนื้อออกผงใบลานพาดูง่ายครับหลวงพ่อกวนนะพื้นที่เล่นกัน ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับผมเอาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลย เอา ตอนนี้เลยนะครับ เอา หกร้อยบาทนะครับนี่ฮะหลวงพ่อกวนพิมพ์ใหญ่นะครับ ลองหาข้อมูลก่อนนะครับนี่ฮะก่อนตัดสินใจหลวงพ่อกวนปกโพนะฮะ สวยเดิมๆเลยเอาหกร้อยครับบวกบางๆนะครับผมพระสวยจริง <coughs> ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่อันนี้ปากน้ำปากน้ำเคลือบแลก นี่ฮะดูใบหน้า แล้วดูนะครับเห็นไหม ดูนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหแลกเก่าๆ ดูพิมพ์นะครับ พลิกปั๊บนี่ฮะ ยันครับสวยๆเลย นี่เนื้อปิ้น แกะดูจากถุงซีเลยนะครับ นี่ฮะดูมือ พิมพ์นะครับปากน้ำนะครับปากน้ำเอาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะเอาสี่ร้อยครับ สวยนะผ้าอย่างเงี้ยสวยจริงๆครับนี่ฮะ โอ้โหรายการที่ ยี่สิบสี่ต่อไปยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ฮะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นะฮะดูนะครับย่นเลย มวลสารดูความเก่าดู ความเป็นธรรมชาติคลาสสิก ดูนะครับ โอ้พระสวยจริงๆนี่ฮะเห็นไหมเม็ดความเก่า โอ้ธรรมชาติมากดูนะฮะเห็นไหม เม็ดดำเม็ดแดงมีหมดเลยครับนี่ฮะ อันนี้เอาเอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับสี่ร้อยห้าสิบนะ นี่ครับรายการที่ห้าต่อไปรายการที่หก ยี่สิบหกวัดโคกมะยมครับหน้าโล่ครับนี่ฮะหลวงปู่ดูปลุกเสก โล่แบบทองคำเลยนะฮะนี่ฮะ เป็นกระไหลทองครับกระไหลทองแบบโอ้โหสวยเดิมๆอย่างกับทองคำเลย ดูนะครับนี่ไม่ลอก ไม่มีหลุดของกระไหลครับนี่ตอกตัวพุทธนะครับ นี่ฮะหน้าโล่หน้าโล่ห้าร้อยครับ นี่ฮะออกวัดโคกมะยมนะฮะปียี่แปด สวยเดิมๆเลยห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่เก้า ยี่สิบเก้าอันนี้ หลวงพ่อเงินวัดดอนคานะครับออกวัดดอนคา ผ้าอย่างเงี้ยน่าเก็บน่าสะสมนะครับผ้าสวยจริง วัดดอนคานะครับนี่ครับเห็นไหมหมูปิ้นอันนี้การันตีให้เลยแท้ดูง่ายครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับวัดดอนคา สวยปี๊ดอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับวัดดอนคาห้าร้อยครับผม รายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดฮะ ยี่สิบแปดอันนี้เป็น อ่าหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคครับนี่ฮะ จะเห็นตรงนี้จะจะมีเม็ดอยู่เม็ดนึงนะครับนี่ฮะนี่ตำหนิเขาตรงตรงมุมปากเนี่ยจะเห็น แบบนี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่คือหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคขอบกระบอกครับกระบอกหนาๆใหญ่เงี้ยฮะนี่ฮะขอบบอก หูเชื่อม นี่ฮะแล้วก็ห่วงก็เชื่อมอีกนะฮะ พุ่มบางโคฮะนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยอย่างเงี้ยต้องจัดแล้วนะครับพุ่มบางโคเห็นไหมครับ โอ้โหแล้วสวยมากแล้วดูนะฮะผิวเดิมๆเลยสภาพอาจจะใช้มามั่งครับ นี่ฮะดูฮะ เห็นไหมครับขอบกระบอกดูนะครับหนาๆ พระค่อนข้างที่จะนี่ฮะใช้ เอาเก้าร้อยครับหลวงพ่อพุ่มบางโคเก้าร้อยนะ พระไม่เจออีกแล้วครับแบบนี้ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าอันนี้เป็นพระชัยเจ้าคุณผลนะฮะ เจ้าคุณผลวัดหนังครับนี่ฮะ เป็นพระชัยนะครับเจ้าคุณผลวัดหนัง ยุคเก่าเลยสองสี่กว่านะครับอันนี้นะฮะ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ครับเป็นเนื้อ ทองผสมอันนี้ทาบอลทองไว้นะครับนี่ฮะ แล้วดูนะฮะอุดข้างไว้นะครับความเก่าจริง เจ้าคุณผลวัดหนังนะครับอ่าพี่ๆใดลองแคปรูปนะครับหาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับนี่ฮะ เป็นพระดูง่ายสบายตาครับอันนี้การันตีแท้เลยครับนี่ฮะเจ้าคุณผลวัดหนังนะครับการันตีแท้ให้เลยครับนี่ครับ อันนี้นะครับสวยเดิมๆเลยนะพระเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับเจ้าคุณผลวัดหนังครับ นี่ฮะโอ้ นี่ครับแค่เจ้าคุณผลวัดหนังนี่ก็พระน่าสะสมน่าใช้นะครับอุดข้างเดิมๆเลย นี่ฮะพิมพ์ เจ้าคุณผลวัดหนังครับพระชัยนะครับเอาแปดร้อยบาทครับผมแปดร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปรายการที่สามสิบ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะ นี่ฮะหลังนางกวักนะครับ นี่พระดูง่ายๆสบายตาครับนี่ครับเห็นไหม เป็นหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับดูนะครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาติของ เนื้อผงนะครับนี่คมๆชัดๆนี่ครับตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นไหม แล้วดูนะฮะสมเด็จ เนี่ยโอ้โหเนื้อเก่าแห้งแก๊กเลย หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับจังหวัดน่าจะเป็น ประจวบครับผมนี่ฮะ สวยเดิมๆเลย พระคลาสสิกมากนี่ฮะไปผิวบนบ้านเลย นี่ครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังเอา เอาหกร้อยครับผมเอาหกร้อยนะฮะเอาแบ่งปันเลยฮะหกร้อยครับผม รายการที่สามสิบ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดรายการสุดท้ายนะครับอ่ะนี่วัดเกตแกะเลยครับวัดเกตองค์นี้ผมชอบจริงๆว่า พิมพ์เขาได้ใจจริงๆครับแล้วน่ารักมาก แม่พระ สวยจริงๆนี่ฮะวัดเกตดูพิมพ์ครับ พิมพ์ธรรมชาติจริงๆแล้วดูนะฮะ นี่เห็นไหม เส้นนะฮะเส้น ดูนะครับดูอกนี่ฮะ ดูอกฝั่งนี้ช้อนมาติดนี่ครับ นี่ฮะจะไม่ติดแขนนะครับแต่งอนช้อนมานะครับแล้วดูนะครับเนื้อหาดูนะครับพิมพ์ นี่ฮะวัดเกตดูตรงนี้ครับ เราดูด้านข้างนะครับเห็นไหม เนื้อปึ๊กปักเลย ดูด้านหลังนะครับร่องรอยการ ครูดการฝนมาครับนี่ฮะโอ้สวยเหมือนเดิมเลย ดูนะครับ แม่คลาสสิกจริง วัดเกตองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ฮะรายการสุดท้ายเจ็ดร้อยบาทแล้วสวยมากๆนะครับวัดเกต เจ็ดชั้นเอ้ยหกชั้นอกตลอดเนี่ยหรืออกล่องนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะเราดู อือหือ นะครับ สวยเดิมๆและคลาสสิกมากๆ นี่ครับ โอ้โห นี่ นี่ฮะ รายการสุดท้ายนะครับ เจ็ดร้อยบาทครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆใดนะครับ <coughs> สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามกันได้ครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ